ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยวันนี้เราจะมา พับจักรยานคันนี้นะครับเพราะว่าเราจะใส่รถของเราครับ รถของเราเนี่ยถ้าไม่พับเนี่ยมันก็จะเต็มนะครับเราต้องพับแล้วเขาออกแบบมาให้พับครึ่งได้ด้วยครับ แต่ว่าก่อนที่จะพับเนี่ยเราต้อง คลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับสองตัวนี้นะครับคลายออกเลยครับไขควงแบบแฉกนะครับ
ไปแช่กับ
แบบแฉกคลายออกแล้วก็นิดเดียวครับนี่ครับหลุดแล้วครับ
ถอด
ระวังด้วยนะครับ มันจะมีวงแหวนเล็กๆอาจจะ หลุดได้นะครับ
พวกน้องหนูๆจะระวังนะ
นี่ครับ นี่ครับวงแหวนเล็กๆพวกนี้นะครับเห็นไหม
นี่ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาถอดต้องระวังอย่าให้มันหายนะครับนี่เห็นไหมหล่นลงมาเนี่ยแบบเนี้ย
ไม่
ต้องระวังนะครับไม่อันนี้ ไม่งั้นมันจะล็อกไม่อยู่นะครับ
แต่ก็ไม่ได้อะ
อ่ะส่วนนี้ว่าโอ้ย
ตกแล้ว
ตกแล้วนะครับสมมติคันนี้เปิดอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เราต้องคลายเหล็กตัวนี้ออกครับ
ขายก่อน
ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่คลายออกเราก็จะพับไม่ได้
พับยาก
ครับวิธีคลายก็อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดินขึ้นอย่างนี้เลย คลายอันนี้แต่เดิมมันล็อกอยู่อย่างนี้นะครับเราก็คลายออกปุ๊บ อันนี้คือการล็อกนะแน่นเปี้ยเลยคราวนี้เรา
คือการล็อก
จะคลายออกเราก็ต้องปลดตัวนี้ออกนะครับ รวมแล้วนะครับรวมแล้วคราวนี้ก็ยกขึ้นอย่างนี้เลยหนึ่งสอง
กิ๊บ ต่ำ
อึ๊บนี่ครับเป็นอย่างนี้เลย
การพับ
<laughs> แล้วเราก็สามารถพับ โชะอย่างนี้ได้เลยนะครับ ระวังบันไดเขาด้วยนะครับเอาบันไดลงไปอย่าให้ชนล้อนะนี่ นะครับ
สำเร็จ
เสร็จแล้วครับ ก็เหล็กตรงนี้ครับเอาไว้ค้ำครับไม่ให้จักรยานหน้ามันคว่ำนะครับก็จะอยู่ทรงนี้นะครับ นี่แค่นี้เราก็สามารถ ยกขึ้นรถเราได้แล้วแต่จะให้ดีนะครับเราสามารถ พับแฮนด์ตรงนี้นะครับคลายออกได้อีกนะครับ เพื่อให้แฮนด์เนี่ยไม่ชี้มาอย่างนี้ให้ชี้ไปในทางเดียวกับตัวจักรยานนะครับตัวเฟรมหรือตัวเบาะนะครับ ฮึบฮึบ
จุ๊บจุ๊บ
ไง
เดี๋ยว
อ้าวโอ้ย นี่ครับได้แล้วครับ
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวครับสมมติเป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็
เดี๋ยวก่อนนะครับ ขายอีกขายอีก
ไม่น่าได้อันนี้อ๋ออันนี้ไม่ใช่ปรับอย่างนี้อันนี้มันปรับสำหรับ
ไอชิปเติบ
ให้แฮนด์สูงแฮนด์ต่ำนะครับ
อันนี้ตัวปรับเฉยๆ
โอ้ไม่ได้ครับท่านผู้ชมอ่ะไม่เป็นไรเราก็ เอาไว้ทรงนี้ของมันครับผม
หมุนกลับไปที่เดิม
แบบนี้เหมือนเดิมก็ได้ อ้าวผิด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 หมุนผิด <laughs> ต้องหมุนไปทางนี้
อย่าไปหมุนออก
นี่ครับหมุนล็อกโอเคอ่ะ
ขายกลับไปที่เดิม
อันนี้สำคัญนะครับ ต้องแน่นถ้าไม่แน่นเนี่ยมีอุบัติเหตุได้
เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้จริง
ไม่งั้นเราเวลาปั่นๆแล้วเลี้ยวอัตโนมัติหัก
แล้วหัก
พัวเลยนะครับ นี่ครับก็สามารถ เอานอนไว้อย่างนี้ได้นะครับ ก็จะสั้นแค่นี้
เอานอน
แล้วก็อย่าลืมครับ
จุ๊บ
น้องๆหนูๆครับ ตัวนี้ยังต้องเก็บไว้นะครับ แล้วก็ ตอนที่เรา อะไรนะ ตอนที่เรา จะแกะออกเนี่ย เพื่อที่จะใช้จักรยานเนี่ย
เราใช้เนี่ย
เราก็ต้อง เก็บตัวนี้ไว้นะครับ เพราะว่าตอนที่เราประกอบให้เหมือนเดิมเนี่ย ตัวนี้ก็ต้องใส่เหมือนเดิม จะให้ดีนะครับ น้องๆหนูๆต้อง
จะระวังกันด้วยล่ะ
หาถุงมาใส่นะครับถุงพลาสติกมามัดใส่
ต้องหาถุง
ไม่งั้นแล้ว น็อตตัวเล็กๆมันจะหล่นหายนะครับ
มันจะง่วงอ่ะ
ใช่ เอาไว้แค่นี้ก่อนเฮ้ย
จุ๊บ
เฮ้ นี่เห็นไหมเนี่ยหล่นเนี่ยเห็นไหม
จะเป็นแบบนี้อ่ะ
ถ้าไม่ระวังเนี่ยหล่นหายอย่างนี้เลยนะน้องหนูๆจำไว้นะครับ
ครับ จำไว้
โอเค อ่ะเดี๋ยวพ่อจะไปหาถุงมาใส่โอเคนะอ่ะบ๊ายบายนะครับ
บายบาย Hom Phromon iPad 2นะครับ
ครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
เดี๋ยวพูดกันได้เลย
บายบ๊ายบาย